โอ้ยนกฮูกมาติดตะข่ายอีกแล้วเนี่ย จับเอานกอะไรนะเรียกนกฮูกเหรอนี่ นะจับก่อน อุตส่าห์ว่าจะช่วยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่ อุตส่าห์ ตัวเองก็ป่วยอุตส่าห์เห็นอุตส่าห์จะไปช่วยเขานี่แหละเขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญบูชาโทษ อุตส่าห์จะไปช่วยดีนะยายเอาโทรศัพท์ไป คือไม่ได้ใช้ไม้เสียบๆนะถือไปเข้าใจไหมมือถือเนี่ยแหละถือไปก็ไปเห็นก็ไปถ่าย แล้วก็จะไปโอ้โห ตอนแรกก็จับนึก จับเขาก็อยู่เฉยๆเฉยๆยายก็ถอดออกถอดออกกว่าจะได้มันถอดไม่ได้เนาะ แล้วไปท่าอะไรไม่รู้นี่ เจอขา งับโอ้โหเพื่อนๆโอ้ยงับ ขางับยายสองอันนี่ ทำไงล่ะงับทั้งสองมือ โทรศัพท์ก็วางอยู่ข้างๆเนาะงับทั้งสองมือทำยังไงล่ะทีนี้เพื่อนๆทำอะไรไม่ถูกเลย เรายิ่งกระดุกกระดิกมันยิ่งคาบมันยิ่งบีบเข้าไปใหญ่โอ้ยเพื่อนๆ ทรมานมากเลยนี่ไม่รู้มันเป็นพิษเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้ นึกออก ยอมกระดุกกระดิกเอามือไปจิ้มโทรศัพท์โทรหาลูกชายให้มาช่วย <laughs> เขามาเขาก็เลย ดึงขามันออก ดึงขามันออก ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกระโดดไปงับลูกชายยายอีกขาไปงับ <laughs> ยายเลยเข็ดเลยทำไงล่ะทีนี้ <laughs> ปล่อยให้อยู่อย่างนั้นเหรอ มือมันเจ็บแล้วอ่ะ ไปตัดตะข่ายออกนะ กลัวแล้วเข็ด เจ้าของมัวแต่ป่วย ผักเหี่ยวหมดแล้วเพื่อนๆขอรดน้ำผักก่อน วันนี้ค่อยยังชัวหน่อยดีขึ้นมานิดนึง เนาะ ลูกชายยายไปตักขยะ ที่เผาให้ตักเอาไปทิ้ง เนาะขอรดน้ำผักแป๊บหนึ่งก่อน อยู่นู่นแหละ เจ้าของก็ป่วยผักก็เหี่ยว เหนื่อย <laughs> นั่งรถเอาดีกว่าเพื่อน แมลงไอ้นั่นมา โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ แมลงกินผักแล้วนะ โอ้ แมลงมากินผักยายแล้วนะเพื่อนๆ แมลงอะไรอะแบบนั้น โอ้โห เต็มเลย ยายว่าจะเอาปุ๋ยใส่ผักอีก ไม่ได้เอาใส่เลย ว่าหนาวนะ แต่ทำไมผักไม่สวยเลยเพื่อนๆ ขาดน้ำ ไม่ได้รดน้ำแค่ 3 วันเอง นั่งรดผัก ยืนแล้วมันรู้สึกว่ามันเวียนเวียนหัวเพื่อนๆ ดีนะมันไม่มีแดด เห็นว่ามะรืนนี้หรือพรุ่งนี้ฝนจะตก ว่าจะไม่รดก็สงสาร รอฝนตก
Das ist aber nicht die Waschbäre.
Runter, runter.
Runter. Nicht, dass die nochmal schneidet da. Nee, auch ein Leben noch. Was drin im Kopf.
War hängen. Food hier und hier, dann ich lasse den Telefon hier, dann ich drücke den Telefon, rufen ihm.
Ach, der war schon hier.
Soll ihr helfen? Was immer hin.
Ja, und?
Dann eben. ลูกชายมาส่งตลาดนัด เพื่อนได้เยอะเลย
เราลุกขึ้นเอาดู เออ ไอ้ที่น้องนี่
หิวข้าว มาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ เอาผักบุ้งมาให้มันกิน ให้อาหารจิ้งหรีดก่อน ไปหลบอยู่ที่ไหนกันหมดเนาะนี่ หลบไปอยู่ไหน เอาไว้ก่อน เจ้าของมัวแต่ป่วย <laughs> เจ้าของมัวแต่ป่วย นี่นะคะเพื่อนๆ ได้มา ที่ไปเนี่ย ชวนลูกชายเขาจะไปเตะบอล บอกพาไปตลาดนัดหน่อย รีบไปรีบมา อยากจะได้อะไรก็ไม่ <laughs> รีบได้ ยายอยากได้แบบนี่แหละ น้ำมาซดเนาะ ร้อนๆ อันนี้ต้มเป็ดนะคะ ส่วนอันนี้แกงเห็ดเนาะ แฟนยายทำให้กินไปแล้ว ไปเก็บสลัดมาทำให้กินแล้ว กินสลัดกับหมูทอดกรอบเมื่อวาน แล้วก็ได้หนังไก่ทอดมาให้เขา ชอบกินแฟนยาย คนละถุงกับลูกชายยายนะ หนังไก่ทอดเขย่า ก็ได้ขนมมาคนละถุง ไอ้พวกโดนัทนะ แบ่งไว้โน่นถุงหนึ่ง เอาไว้นี่ถุงหนึ่ง ของลูกชายยายก็ได้ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะ ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด แล้วก็ไก่อะไรไม่รู้ ผัดไก่ แกงคั่วไก่และอะไรไม่รู้ ของยายพรก็ได้ซุปมะเขือ เอาไว้โน่น <laughs> หุงข้าวกิน วันนี้หุงข้าวกินเองหลายวันแล้วไม่ไปกินข้าวบ้านยายพร เพราะกลัวไปติดหวัดยายพร ตาเอียงจะทำบุญวันเกิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปติดหวัดตาเอียงซวยเลย ก็เยอะเลยไม่ได้ไป ยายก็เลยอยู่บ้านหลายวันแล้วเนี่ย ไม่ได้ กลัวไปติดหวัดเนาะ เริ่มดีขึ้นแล้ว หวังว่าหาย อะไรนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นกว่านี้เนาะ ยายก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูที่ตลาดนัดหรอก เจ็บมือ <laughs> ดูดิเพื่อนๆ โอ้ย อะไรนะ เขาบอก ทำบุญบูชา อะไร ทำบุญบูชาโทษหรือว่าอะไรนะ <laughs> โอ้ย นี่ อันนี้น่าจะโดนน่ะ เจ็บอยู่เลย ส่วนอันนี้ดีขึ้นแล้ว อันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ย ไป ยายก็อุ่นข้าวกินก่อน กินอะไรก่อน กินแกงเห็ดก่อนเนาะ หวังว่าอร่อยนะ เขาแกงสดๆ เลยนะเพื่อนๆ มา ยายขอกินข้าวก่อนนะเนี่ย ไว้กินพรุ่งนี้